กลับไป
มันวิ่งใส่เรา
ดิสมาดิสมาออนโชก มาละ สองสามหน้าจอ
พี่มาพี่มาละ
มึงระวังบอมชา
เดมอนเต็มตัวเดมอนเต็มตัว
บอมฟินิกเออ
ถึงโจกันนะมันถึงโจกันนะ
อยู่โชว์หน้าโชว์พี่
มันมอง
เดมอนเต็มตัว
แทงเข้ามาก่อนมันจะ
รวบได้นะ
เฟิร์สชาโลเฟิร์สชาโลแทงเฟิร์สชาโลแทงใน5 4 3 2 1เฟิร์สชาโลแทงเฟิร์สชาโลแทงเฟิร์สชาโลแทง
ที่จริงมันคูลดาวน์นะมันดิดมอง
ชิวชิว
มาหัวตด
แทงมา
พี่มาเข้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 า
เดมอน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 
5 4 3 2 1ฟูเกตโชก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 เออแล้วเธอโชกมาเธอโชกตะเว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 มา
5 วิ
เธอโชกตะเวมา
มันมีกิวนะ
เฟิร์สเดี๋ยวรอโชกเดี๋ยวเฟิร์สรอโชกเธอตะเวมาเธอตะเวมาเธอตะเวยูโชกหน่อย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 
ยูเผา
ยูโชกหน่อยยูกูด้วยยูกูด้วยยูโชกหน่อย เออยูโชกหน่อยยูโชกหน่อยยูโชกหน่อยเฟิร์ส
โอ้
เฟิร์สต้องโชกเลย
เหี้ย
5 4 3 2 1เฟิร์สต้องโชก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 แล้วฟูเกตโชก
ผมพร้อม
4 3 2 1ฟูเกตโชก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  เย็ดแม่บอมข้างหลังอะไรอ่ะเย็ดแม่โคลาวาเข้า
คน
ละวะเข้า
คำซ้อมมาคำซ้อมมาฟังกูคำซ้อมมาคำซ้อมน่าดีที่สุดแล้วคำซ้อมมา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 อยู่กูหน่อยกูเสากูอยู่เสาเสายาวๆเลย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 เสายาวๆเสายาวเสายาวเสายาวโดนบาเลเตอร์บาดเสายาวเสายาวยิงกูหน่อยพระพระพระยิงกูทีคำเสาเธอมานอนเวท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 สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อยตรงเนี้ยอยู่ตายละเดี๋ยวรอเดียวกูรอเดียวคานอนเวทมาไอเกตไอ้วันนี้วันนี้เกตวันนี้เกตเสาเวทนะไอเกตเวทเนี่ย5 4 3 2 1เกตเวทมาบิ๊กแคปเลยบิ๊กแคปเลยสวยหายหายเยอะหายเยอะหายเยอะ
คุณต้นไป คุณต้นเอาให้รอด
เนี่ยไม่หายเยอะเลยโชว์ค่ะไอ้สัตว์เอ้ยโดนกูละว่ายิงยิง
คนละว่ายิงตูดเราไอ้เหี้ย
คุณต้นเอาให้รอด
เว้ย
คุณต้นผมช่วยคุณอยู่คุณไปเลย
อะไรดีดีได้
คุณต้นไปเลย
ถ้าไม่พาโชกกลับมาเราเดินเราน่าโดนเหยียบไปเรื่อย
สวยคุณต้น เยี่ยมเว้ย
ไม่คุณพร้าวตอนนี้คุณพร้าวสั่งเทิร์นชก